เพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยสะเดาพันธุ์ขาวผ่องจะเอามาปลูก แต่ประเด็นมันก็คือว่าที่เราจะปลูกตัวนี้เป็นที่เพิ่งถมใหม่ เราก็จะต้องมาเตรียมดิน เดี๋ยวเราก็จะมาขุดดินเพื่อจะมาปลูกสะเดาพันธุ์ขาวผ่อง ที่สำคัญจะสังเกตนะครับว่านี่ใบของมันนะเขาเรียกว่าเป็นสะเดาทวายขาวผ่องยอดมันจะเป็นลักษณะสีเขียวนะครับ แต่สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือตรงนี้มันจะยอดมันจะเป็นสีแดง ก็จะแตกต่างกับพันธุ์ของขาวผ่องนะครับ พี่น้องอันนี้คือจุดสังเกตง่ายๆก่อน แล้วผมได้พันธุ์นี้มาเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นการเสียบยอด การเสียบยอดดียังไงก็คือต้นแม่ก็จะมีสภาพแข็งแรง แล้วมีรากแตกเยอะพร้อมที่จะเติบโต แล้วเราก็เอาสะเดาพันธุ์ขาวผ่องเนี่ยมาเสียบยอดแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยรอยเสียบนี่นะครับ มันจะติดแน่น ถ้าติดแน่นปั๊บเนี่ยสภาพของใบมันก็จะเขียวไม่เหี่ยว ถ้าใบเหี่ยวนี่แสดงว่าปัญหาของการยึดติดระหว่างต้นแม่กับต้นกิ่งพันธุ์เนี่ยไม่ติดแน่นพอไม่ติดแน่นเอามาปลูกก็ตายครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่าถ้าเราจะปลูกสะเดาเนี่ยตรงนี้คือหัวใจสำคัญ ผมเลือกพันธุ์ขาวผ่องมาเพื่อที่จะมาปลูกในพื้นที่ตรงจุดนี้ แล้วการปลูกเนี่ยระยะมันก็ประมาณ 5 เมตรคูณ 5 เมตร เพื่อให้มันเติบโตได้รวดเร็ว การปลูกสะเดานี่นะครับพี่น้องถ้าเราเอามาปลูกในหน้าฝนเนี่ยมันจะมีน้ำนะครับมาช่วยลดด้วย แต่อย่าลืมสะเดานี่มันเป็นไม้ป่า มันไม่ชอบความชื้นแฉะ มันจะต้องให้มีความแห้งแล้ง ยิ่งแห้งแล้งเท่าไหร่ยิ่งดีการออกดอกก็จะดีเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนๆมาดูนะครับในเรื่องของการปลูกนะครับ สภาพของดินนี่นะครับ เราจะสังเกตเลยนะครับว่าดินที่เราถมมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามันเป็นดินดำนะครับ ดินเนี่ยมันก็แตกระแหงตามสภาพแล้วก็เป็นช่วงของหน้าฝนพอฝนตกลงมาเนี่ยมันก็จะมีสภาพแตกระแหงแบบนี้นะครับ ในการที่เราจะปลูกสะเดาหรือจะปลูกไม้อย่างอื่นก็ตามแต่ สิ่งแรกเนี่ยเพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินซึ่งถมใหม่ไงพอดินถมใหม่เนี่ยเป็นดินดำเขาขุดมาจากชั้นของหน้าดินลึกลงไปเป็นดินดำเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยเราต้องมาทดสอบก่อนว่าตัวนี้เป็นเครื่องวัดความเป็นกรดความเป็นด่าง ดินที่เหมาะสมในการปลูกมันควรจะมีค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยอยู่ที่ 7 นะครับ ถ้าหากว่ามันไปที่ขีดสีแดงแสดงว่าเป็นกรดถ้ามาที่สีเขียวมากก็แสดงว่ามันเป็นด่าง เพราะฉะนั้นในการที่เราจะปลูกต้นไม้อะไรก็ตามแต่นี่นะครับ เราต้องเทสความเข้มข้นหรือสภาพดินว่าเป็นกรดหรือเป็นด่างครับ ผมจะมาทดสอบสภาพดินเนี่ยก็ทำง่ายๆนะครับ กดลงไปเลยครับ โอ้โห โอ้โหมันตียันสีแดงเลยครับเห็นไหมครับพี่น้องมันตียันสีแดงแสดงว่าดินเนี่ยเป็นกรดสูงเอาละเมื่อเรารู้ว่าดินเนี่ยมีสภาพเป็นกรดสูงแล้วเราจะแก้มันยังไงเราต้องลดความเป็นกรดลงซึ่งการลดความเป็นกรดเนี่ยมันทำได้หลายวิธีการใช้ปูนขาวนี่ช่วยนะครับฟื้นฟูเพื่อลดสภาพความเป็นกรดนะครับแล้วก็ปูนขาวจะดีตรงที่ว่ามันจะมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมด้วยเพื่อทำให้ดินมันร่วนซุยแล้วก็ลดสภาพความเป็นกรดลงนะครับอันนี้เห็นชัดเลยว่าดินที่เราถมใหม่เนี่ยมันจะมีสภาพความเป็นกรดครับพี่น้องตอนนี้การที่เราจะปลูกนี่ครับเริ่มต้นอย่างแรกก็คือขุดหลุมเห็นไหมครับเราต้องขุดดินก่อนตรงนี้ คือถ้าให้ดีเนี่ยกว้าง50ลึก50นะครับอันเนี้ยเราจะทำให้ดินตรงเนี้ยเราต้องมาเตรียมดินตรงนี้ก่อนซึ่งพอเราขุดแบบนี้แล้วนี่นะครับมันก็จะเป็นหลุมไง พอเราขุดเป็นหลุมแล้วนี่นะครับถ้าเราปลูกแบบนี้นะครับรับรองเรียบร้อยโรงเรียนจีนเพราะว่าสะเดาเนี่ยมันเป็นพืชทนแล้งแล้วเราปลูกอย่างนี้แล้วเอาดินกบนี่นะครับน้ำมันจะขังอยู่ในนี้โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับสะเดาจะถูกน้ำท่วมตายครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเราก็มาดูพื้นดินของเราตรงบริเวณที่เราจะปลูกเนี่ยมีค่าความเป็นกรดความเป็นด่างขนาดไหนนะครับพอเราขุดหลุมแล้วเราก็มาวัดนะครับวัด เห็นไหมครับ โอ้โห แดงเถือกเหมือนกันแสดงว่าบริเวณนี้เนี่ยดินตรงจุดนี้ที่เราจะปลูกเนี่ยมันมีสภาพความเป็นกรดที่สูงมากปลูกยังไงสะเดาที่บอกว่าทนแล้งแล้วก็ดินไม่ดีก็ปลูกได้จริงครับแต่ในช่วงของการปลูกเริ่มต้นปีแรกเนี่ยเราต้องทำให้มันดินมีสภาพความเป็นกลางก่อนตอนนี้เราจะทำยังไงล่ะให้มันมีสภาพความเป็นกลางเราก็จะต้องใช้พวกปุ๋ยหมักแต่ห้ามใช้ปุ๋ยคอกนะครับอันเนี้ยเพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกลงไปปั๊บเนี่ยสะเดามันจะบ้าใบจำไว้เลยนะครับปุ๋ยขี้งัวอะไรต่างๆห้ามมาใช้กับสะเดานะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญเรามาผสมพวกแกบดำพวกปุ๋ยหมักอันเนี้ยจะทำให้การเติบโตของต้นไม้จะเติบโตได้ดีซึ่งตอนนี้ผมก็จะใช้วิธีการว่าเอาผสมตรงจุดนี้โดยใช้ดินใบก้ามปูที่ผสมคลุกเคล้ากันที่จะทำการปลูกเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับว่าดินผสมใบก้ามปูเนี่ยมันมีสภาพความเป็นกรดความเป็นด่างอย่างไรตอนนี้เรามาดูนะครับว่าตรงนี้คือดินผสมใบก้ามปูที่เราจะเอาลงใส่ในหลุมเพื่อที่จะปลูกนะครับแล้วเพื่อนๆลองดูนี่ครับเห็นไหมความเป็นกรดด่างอยู่ที่7เหมาะเลยครับนี่แหละครับแสดงว่าปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับซึ่งเป็นปุ๋ยของใบก้ามปู และก็ดินที่มันหมักมาแล้วเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับมันได้ประมาณ7นะครับเป็นดินที่เหมาะสมในการปลูกตอนนี้พอเราเหมาะสมในการปลูกปั๊บเนี่ยเราเอามาทำใส่ในหลุมปลูกเพื่อคลุกเคล้าดินของเดิมดินที่ข้างล่างแล้วกับตัวปุ๋ยใบก้ามปูเนี่ยเราเอามาผสมกันมันก็จะลดค่าความเป็นกรดลงแล้วก็เราผสมปูนขาวด้วยก็ช่วยลดความเป็นกรดลงอีกนั่นแหละครับจึงจะเป็นสภาพดินที่เหมาะสมในการปลูกของต้นสะเดาและที่สำคัญเราต้องยกโคกนะครับถ้าไม่ยกโคกเนี่ยต้องยกโคกสูงนะ ถ้าไม่ยกโคกแบบนี้น้ำท่วมตายครับเห็นไหมอันนี้คือ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องจะต้องเข้าใจนะครับเราต้องยกโคกยกโคกเพื่ออะไรเพราะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเวลาฝนตกแล้วมันจะไหลลงไปสู่พื้นดินมันจะไม่ขังอยู่ตรงจุดนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำหน้าที่เตรียมในเรื่องของการที่จะปลูกก่อนอื่นเราก็ไปเอาดินผสมใบก้ามปูแล้วเราก็มาเบิกมันออกหลังจากที่เราเทแล้วเพื่อที่จะไปขุดดินทำแบบเราผสมปูนนะครับนี่เลยเห็นไหมสำหรับแกนกลางเนี่ยเราปลูกเพื่อกำหนดระยะไว้แล้วเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้เป็นการผสม ให้มันเข้ากันเบิกให้มันกว้างหน่อยนะครับคือเราจะทำเตรียมหลุมขนาด50 เซนพี่น้องนะครับเรามาดูนะครับดินที่ใบก้ามปูผสมดินที่เรากบไว้นะครับแล้วข้างล่างเป็นยังไงโอ้โหนี่พี่น้องเห็นไหมล้นเกเลยแสดงว่ามันมีความเป็นกรดสูงมากๆปลูกไปตายลูกเดียวเห็นไหม อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย เนี่ยมันยันเกนะครับล้นเลยนี่แหละเอาแล้วจะทำยังไงก็ต้องแก้ไขให้มันเป็นกลางให้ได้มากที่สุดนะครับโดยที่เราจะใช้ใบก้ามปูใช้ปูนขาวที่จะโรยลงไปเพื่อที่จะทำให้ลดค่าความเป็นกรดลงครับเราก็จะต้องเอาดินตรงบริเวณนี้ออกซะก่อนแล้วก็เอานี้กบลงไปเพื่อคลุกเคล้าดินกับใบก้ามปูเพื่อผสมกันเพื่อลดค่าความเป็นกรดลงครับแล้วก็ใส่ปูนขาวครับเพราะฉะนั้นค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยมันควรจะอยู่ที่7นะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญของการที่จะปลูกต้นสะเดาครับ นี่ครับเราขุดดินมันขึ้นมาก่อน ขุดหลุมขุดดินเพื่อลดค่าความเป็นกรดของดินให้ออกให้มากที่สุดเวลาปลูกห้ามปลูกแบบนี้นะครับเพราะว่าต้นสะเดาเนี่ยถ้ามันอยู่ต่ำกว่าดินปั๊บเนี่ยน้ำจะท่วมแล้วมันจะตายเวลาหน้าฝนลงมาเนี่ยห้ามปลูกแบบนี้เด็ดขาดเราจะต้องยกเป็นโคกนะครับตอนนี้เรามาทำวิธีการเตรียมดินสำหรับปลูกให้พี่น้องได้เห็นอย่างถูกวิธีนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องขุดหลุมก่อน โดยที่เอาดินขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงจุดนี้คือหัวใจสำคัญ เพราะว่าดินตัวนี้มันมีความเป็นกรดสูงทีเดียว ถ้าเราปลูกลงไปต้นสะเดามันจะไม่โตนะครับ อันนี้คือหัวใจและเทคนิคในการเตรียมดินสำหรับการปลูกสะเดาครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องขุดดินออกมาก่อน อันนี้คือหัวใจสำคัญ เพราะว่าดินเหล่านี้เนี่ยค่าความเป็นกรดเนี่ยโอ้โหล้นจอเลยนะครับ เราขุดให้มีความลึกเนี่ยประมาณ 50 เซนเพื่อเอาดินที่มันเป็นกรดเนี่ยมาผสมกับดินใบก้ามปูที่เราผสมเพื่อลดความเป็นกรดลง เพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดสำคัญนะครับในขั้นตอนของการเตรียมดินสำหรับการปลูกสะเดา หลังจากที่เราขุดเป็นหลุมแล้วลึก 50 เซนนะครับ เราก็เริ่มโรยปูนขาวนะครับ ปูนขาวตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติในการลดค่าของความเป็นกรดนะครับ มันจะมีพวกแคลเซียม มีแมกนีเซียมด้วย จึงจะช่วยทำให้สภาพของดินนั้นเนี่ยมันลดความเป็นกรดลง อันนี้คือสิ่งสำคัญในการที่เราจะต้องเตรียมตรงจุดนี้ไว้ก่อน เราก็ได้ผสมปูนขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับ ทันทีที่เอาปูนขาวลงไปเนี่ยค่าความเป็นกรดเนี่ยลดลงทันที เห็นไหมครับ อยู่ในระดับ 7 นะครับ เป็นค่าที่เหมาะสมในการปลูกเลยพี่น้องเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องหัวใจสำคัญนะปูนขาวช่วยได้นะครับสำหรับพื้นที่ที่มันมีสภาพความเป็นกรดมันลดลงอย่างเห็นได้ดังเด่นชัดเลยครับ ในการที่เราจะปรับสภาพดิน หลังจากที่เราใส่ปูนขาวไปที่เรียบร้อย เราก็ใส่ดินผสมใบก้ามปูเพื่อผสมลงไปเห็นไหมครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เลย นะ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ เราก็เอาดินที่เราขุดมาเนี่ยใส่ลงไปเป็นชั้นๆนะครับ เอาดินใส่กบกลับไปนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เลย เราก็ผสมดิน กับใบก้ามปูเห็นไหมครับคลุกเคล้ากันแบบนี้เลย นั่นก็คือเราจะลดความเป็นกรดของมันนะครับ แล้วที่สำคัญบริเวณนี้มันจะมีสภาพดินร่วน พอเราทำได้อย่างนี้ปั๊บเราจะสังเกตเลย ระดับพื้นดินกับระดับหลุมจะเท่ากันละ แล้วก็เพื่อให้ดีเราใส่ปูนขาวลงไปอีกเล็กน้อย นี่เลยครับ ใส่ปูนขาวลงไปอีกเล็กน้อย เอาละครับ นี่คืออีกหนึ่งช้อนนะครับ ปูนขาวหนึ่งช้อน หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาดินเข้ามาได้เลย จะสังเกตเลยนะ มันจะผสมใบก้ามปู กับดิน แล้วก็มีปูนขาว เอาละมันเริ่มจะเป็นโคกแล้วนะครับ พี่น้อง นี่เลย เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นโคกอย่างนี้นะ แล้วมันจะมีดิน กับใบก้ามปูผสมกันเนี่ย ดินก็จะร่วนจะไม่มีปัญหาในเรื่องของค่าของความเป็นกรดนะครับ หลุมนี้ก็จะมีดินผสมกับใบก้ามปู ก็จะทำให้ลดค่าของความเป็นกรดลง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยกโคกแล้ว เมื่อเรายกโคกเสร็จขั้นตอนต่อไป เราก็เบิกให้กว้างนิดนึง เพื่อที่จะเอาต้นสะเดาลงได้ นี่คือวิธีการยกโคกในการที่เราจะปลูกสะเดา ทีนี้เราอยากจะให้รากมันเดินได้รวดเร็ว เราก็ใช้ปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับโรยนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะ อันนี้นิดหน่อย ติดปลายช้อนพอนะนิดหน่อย เราก็โรยอย่างนี้แหละครับ นิดเดียว นะครับ ไม่ต้องเยอะนะพี่น้อง <laughs> โอ้โหนี่มันลงไปในดินแล้วนี่ครับ แล้วเราก็เอาต้นสะเดาปลูกได้เลยครับ ตอนนี้เรียกว่าเราเตรียมพร้อมทั้งปุ๋ยทั้งปูนขาวที่จะทำให้มันเกิดค่าความเป็นกรดลดลงกลายเป็นค่ามาตรฐานคือ 7 นะครับ จึงทำให้ดินตรงนี้เหมาะและสมบูรณ์แบบเราก็จะเอาต้นสะเดามาลงครับ ต้นสะเดาเนี่ยนะที่เพาะชำมา 2 ปีเนี่ยโอ้โหต้นใหญ่มากเห็นไหมแล้วก็มันติดกันดีนะแล้วมีสายรัดตรงนี้เพื่อยึดติดกับตัวไม้ไผ่ ตรงนี้อย่าเพิ่งไปแกะออกนะครับรอให้มันตั้งตัวได้ก่อน แล้วรากเห็นไหมครับ พี่น้องเห็นรากไหม เยอะเต็มถุงเลยพอเราฉีกถุงปั๊บเรามาวาง ลักษณะดินเนี่ยที่เราจะลงไปเนี่ยในถุงเนี่ยนะครับ เราอย่าไปบีบมันนะ เราก็ใช้มีดคมๆนะกรีดที่ปากที่ถุงนี่นะครับเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้เลย นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ดินมันช้ำนะครับ ตรงนี้อย่าใช้วิธีบีบแล้วก็เอามันออกนะครับ อันเนี้ย นี่เนี่ยเห็นไหมโอ้โห นี่พี่น้องเห็นรากมันไหมเนี่ยโอ้โหนี่ครับพี่น้องเห็นรากมันไหมรากมันเนี่ยพร้อมที่จะโตแล้วมันขดอยู่ในนี้นะ อันนี้เนี่ยการปลูกสะเดาเนี่ยไม่ต้องไปตัดรากนะครับ ไม่เหมือนปลูกทุเรียนนะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรากเดี๋ยวมันจะหยั่งลึกลงไปเอง เพราะว่ามันพร้อมที่จะโตแล้วรากฝอยมันก็พร้อมทำงานเห็นไหมครับ แล้วเราก็ออกมาเป็นก้อนแบบนี้เลยครับ พี่น้องเห็นไหม นี่เลย แล้วดินเนี่ยมันต้องไม่ให้มันแตกหลังจากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งให้มันเหมาะสมนะครับ แล้วก็วางให้มันติดกับเสาตัวนี้ นี่เลย เห็นไหมครับพี่น้อง หลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้ว เราก็กบดินนี่แหละครับ เราก็เอาใบของก้ามปูมากบมันเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพี่น้องเห็นไหมครับ เวลาฝนตกมาน้ำฝนก็จะไหลลงไปข้างล่าง ตรงพื้นแต่ว่าจะไม่ขังเพราะว่ามันยกสูง นี่คือเทคนิคในเรื่องของการปลูกสะเดาอย่างถูกวิธี ไม่งั้นแล้วพี่น้องจะสงสัยว่าอ้าวทำไมปลูกแล้วมันไม่เห็นขึ้นไม่เห็นงาม ก็เพราะ เราไม่ได้เตรียมดินให้มันเหมาะสมครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ แล้วก็เอาเชือกมามัดให้มันยึดติดอย่าให้มันลมมันมาแล้วมันจะโค่น เราก็จะใช้วิธีการเอาเชือกเนี่ยมาพันรอบนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เพื่อยึดไม่ให้สะเดาเนี่ยโดนลมพัดแล้วมันจะสั่นหรือไม่มันจะล้มนะครับ ต้นสะเดาเนี่ยถูกยึดตึงอยู่กับเสาไผ่นะครับทำให้มันไม่ล้มแล้วก็พร้อมที่จะโตแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยงามไหมครับนี่เลย นั่นก็คือสรุปว่าการปลูกสะเดาเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราต้องขุดหลุม แล้วผสมดินให้มีระดับความเป็นกรดด่างอยู่ที่ไม่เกิน 7 นะครับ ประมาณนี้ความค่า pH 7 ซึ่งจะพร้อมปลูก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องโรยนะครับ ปูนขาว แล้วก็โรยพวกเกี่ยวกับปุ๋ยหมักนะครับ นี่คือปุ๋ยหมัก ห้ามใช้ปุ๋ยคอกรองก้นเด็ดขาดนะครับ ปุ๋ยขี้งัวใช้ไม่ได้สำหรับการปลูกสะเดา เมื่อเราปลูกอย่างนี้แล้วนี่ก็คือจบ พอจบเราก็รดน้ำนิดหน่อย เพื่อให้มันตั้งตัวได้ ถ้าเรารู้วิธีการก็ปลูกไม่ยาก 1 อาทิตย์เราก็รดน้ำมันสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าสะเดาเนี่ยมันไม่ชอบน้ำแต่ว่าสำหรับหน้าฝนเนี่ยน้ำเราแทบจะไม่ต้องรดมันด้วยซ้ำไปเห็นไหมสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเราปลูกสะเดานี่มันแน่นอนเลยครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ได้อธิบายสาธิตวิธีการปลูกสะเดาพันธุ์ขาวผ่องอย่างถูกต้องให้กับพี่น้องได้เข้าใจนะครับ
สะเดาพันธุ์ขาวผ่องนะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสั่งซื้อมาที่ผมได้ที่เบอร์โทร 081-613-7732 ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกัน ทักไลน์มาก็ได้โทรมาก็ได้นะครับ เรามีบริการส่งให้กับพี่น้องถึงบ้านเลย ไม่ต้องกังวลใจสั่งมาได้เลยนะครับ ของตอนนี้มีพร้อมในการบริการให้กับพี่น้องที่จะเอาไปปลูกนะครับ พี่น้องดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube ProPipat ของผม และอย่าลืมกดติดตามในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างล่างนะครับ ช่องโปพิพัฒน์จะนำเสนอสาระดีๆ ให้กับพี่น้องได้ชมกันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ชมในคลิปนี้ สวัสดีครับ